โอเคสวัสดีสวัสดีทุกคนนะวันนี้พบกันแล้ววันนี้ในเกม Roblox เช่นเคยครับวันนี้เราก็ยินแอปที่มีชื่อว่าโกจิไทคูนกันนะเป็นแบบไทคูนนะครับตัวนะครับทุกคนให้เราเนี่ยเจ้ามาเก็บแอปเปิลนะครับตอนนั้นนะครับอันนี้คือแอปเปิลผมก็ อันนี้แอปเปิลผมคือเยอะมากนะอันนี้ผมไม่ได้เล่น คือผมไม่เคยเล่นแบบนี้นะนะเอาล่ะเรามาซื้อครับเพราะนี้ของฟรี เอาล่ะเริ่มจากแรกเขาเราเก็บผลใช่ไหมแล้วนี่ ผมก็เลยว่าแอปเปิลทองนะ เหมือนแอปเปิลทองใน Minecraft เลยเอาล่ะแล้วก็ใส่เนี่ยเอามา ปลูก เอายังไงเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว เออ ไม่รู้เหมือนกันแฮะช่างมัน เอาล่ะเหมือนเขาจะให้เราเนี่ย เหมือนว่าให้เราเนี่ยมาเก็บของนะเก็บแอปเปิลที่เราได้นะ นี่ไงแอปเปิลแอปเปิลเราอ๋อคือเราปลูกโอเคโอเคโอเค คือเขาจะให้เราปลูกนะ เดี๋ยวเราจะมาขายตรงนี้ใช่ไหม ไม่รู้เหมือนกันฮะเออมีหีบสมบัติด้วยเอามาเขาลองเปิดแล้วกันนะมันมีอะไร อะไรเนี่ยมันต้องเข้ากลุ่มกลุ่มแฮะ เออไม่เข้ารวมกลุ่มเทียคนนะแล้วเรามาขายแอปเปิล อ๋อนี่คือแอปเปิลที่เรามีใช่ไหม เรียแอปเปิลคือเยอะมากอะไรขายทีละหนึ่งแอปเปิลนะ ตังค์น้อยมากเพราะแอปเปิลเรายัง มันเสียงแล้วเนี่ยเสียงมัน อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเกิดอะไรขึ้น เนี่ยเสียงนะ เอออยู่สักที เดี๋ยว อืม อ๋อคือเราปลูกโอเคโอเคโอเค ใช้น้ำไม่นานหรอกนะอ๋ออย่างงี้ไงทำทำเป็นแล้วนะอ๋อเราปลูกเยอะๆโอเคเออเข้าใจแล้วนะ แล้วยังไงต่อล่ะ เติมเหรอ อ๋อนี่คือที่เติมน้ำใช่ไหม นี่ไง เติมสิ แล้วมันเติมยังไงวะเนี่ยมือเติมไม่เป็นแฮะ เอาเรามาเก็บแอปเปิลกันก่อนนะแอปเปิลเราเยอะมากเนี่ย โอเค แอปเปิลเรา ผลผลิตดีนะแค่นี้คือต้นโคน ตอนนี้คือต้นเรายังเล็กอยู่นะความจริงมันยังมีอีกต้นคนนะคือคนของคนอื่นเนี่ยเขาโคตรใหญ่เลยคือใหญ่โคตรๆเออมันเล็กขึ้นมั้ยเนี่ยอ๋ออันนี้นี่คืออันนี้โตแล้วผมเอาผิดอันนะ เติมยังไง เออก็งงใช่ไหม เก็บอุปกรณ์เออเดี๋ยวสิ อ๋อนี่ไงเติมแล้วเติมแล้วโอเคโอเค เฮ้ยต้นไม้โตแล้วโว้ว ปลูกแอปเปิลที่ต้นไม้จริงต้นไม้แอปเปิล มาละเรามาเก็บของกันก่อนเก็บเก็บ แล้วมันจะได้อะไรเนี่ย เออเราปลูกไปก่อนแล้วกัน เอ้ยเก็บสิ เออนั่นแหละเก็บก็ไม่เก็บ ถ้าเราเก็บแอปเปิลแล้วไม่เก็บแอปเปิลอยู่เก้าเก้าสิบเก้าลูก อันนั้นร้อยลูกแล้วเราต้องรีบไปขายก่อนนะนะแอปเปิลไปเอาไปขาย โอเค มันก็จะขายไปเรื่อยๆก่อนนะอีกขายทันทีด้วยแต่ต้องเติมมันนะผมขี้เกียจ อ่านี่คืออันเนี้ยปลูกต้นไม้ใช่ไหม อันยังไงวะเนี่ย รวมต้นไม้เหรอ อืมเข้าใจ คือที่เราปลูกเสร็จแล้วก็มากดตรงนี้กันเอามารวมนะ เรามาปลูกต้นไม้ก่อนนะ โอเคปลูกแล้วหนึ่งต้น คือเราต้องปลูกไปเรื่อยๆโอเค เอาละ ตอนที่สอง ปลูกดิโอเค มันก็จะมีราคาของต้นไม้ใช่ไหมเอ้ยต้นไม้คนนะ เราซื้อได้ไหมอ่ะ เฮ้ยมีคนด้วยเออเพิ่งเห็นเนี่ย อะไรมีคนขายเออโอ้ขอแอปเปิ้ลเย้มีตำรวจด้วยโอ้ เออผมนี่ต้องแบบทำธุรกิจแบบเยอะๆนะธุรกิจผมแบบเริ่มฟูแล้วนะ full option เอาล่ะเอ้ยเห็นหน้าฮะตอนนี้คือเรามีต้นไม้อยู่สามต้นแล้วรู้สึก epic ไปเลย epic เลยนะโอ้โหมีต้นไม้สี่ต้นแล้วดีจังเลย <laughs> เอาล่ะเติมน้ำมาใช่ไหม เอาล่ะ แล้วก็ปลูกไปเรื่อยๆนี่ต้นที่หนึ่งครับต้นที่หนึ่ง ตอนนี้คือแอปเปิลเรามีอยู่น้อยมากเพราะตอนนี้คือยังกากนะ เออเติมไปเติมไปเติมไป มีแอปเปิลทองเลยเหรอ ทำยังไงวะ เราต้องใช้ประมาณสี่พันใช่ไหม เยอะมากเอาล่ะเราเก็บแอปเปิลก่อนนะ แอปเปิลผมคือแบบเยอะมาก นี่นี่เออคือไม่ถึงร้อยอ่ะเออความจริงนะแอปเปิลยังไม่ถึงร้อยเลย นี่ เออมันเนี่ยพอละแล้วก็เก็บ อัปเดตอัปเกรดได้ไหมเนี่ยอะไรเนี่ย มีการวาด สีเหรอไม่ใช่มีการเอ้ยมัน skin นี่หว่าเฮ้ยมี skin ด้วย skin อะไรมั่งเนี่ยเอาอะไรมาเอารวมต้นไม้ก่อนนะ เฮ้ยเฮ้ยยิ่งรวมเรายิ่งได้ต้นใหญ่ขึ้นอ่ะเฮ้ย แอนิเมชันสวยอะเนี่ยคุณ นี่ต้นแบบแอปเปิลเราจะเยอะขึ้นเลยแบบเยอะแบบเยอะขึ้นแบบเยอะแบบมากเอาล่ะก็ขายก่อนนะขายต่อคือได้ทีละวิเองอ่ะทีไม่กี่วิอ่ะ นี่ไงเพิ่มกำไรเออ นี่เพิ่มกำไรครับเพิ่มกำไร เพิ่มกำไรครับเพิ่มไปเรื่อยๆเออทำไมผมทำอย่างนี้ตั้งแต่แรกวะเนี่ยนี่นี่นี่ เออ อ่ามามาเออกำไรผมมาเยอะๆเลยอืม อุ้ยของโคตรดีนี่บอกเลยเพิ่มราคาเพิ่มราคาครับเออหนึ่งต่อลูกสิบเก้าบาทครับโอ้โห ลูกละลูกละกี่บาทครับเนี่ยทำไมผมไม่ซื้อกำไรตั้งแต่แรกวะเนี่ยเออมันก็ได้ง่ายขึ้นเลยนะ นี่เก็บไปเรื่อยเก็บไปเรื่อย ทำไมมันตกตรงกลางวะเนี่ย ขนาดที่พื้นมันนุ่มคือมันยังไงวะนะแอปเปิลก็ลอยด้วยนะความจริงอะ โอ้ นี่เลยครับเนี่ย นี่ คือเรามีเยอะมากตอนนี้คือ คือความจริงตอนแรกผมมันต้องซื้ออะคือแอปเปิลมันเยอะมาก นี่นี่ ไปเติมทำไมมาเอาละ เอาละเพิ่มกำไรเพิ่มเพิ่มเพิ่มเออเพิ่มขึ้นขึ้น นี่ โอ้โคตรแพงอะผมขายแพงเกิน นี่ราคาแพงมากโอ้โหลูกละยี่สิบห้าบาท ไม่แพงนะไม่แพงนะไม่แพงนะ เออนั่นแหละ เออซื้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 อให้หมดซื้อให้หมด นี่กำไรครับเพิ่มกำไร นั่นแหละแล้วก็เก็บแอปเปิลต่อมาเก็บเยอะๆเก็บเยอะๆ มีแอปเปิลโกด้วยแอปเปิล enchant นี่เปล่าเออแอปเปิล enchant เผื่อเขาคนจะไปซื้อเอาไปเอาไปเล่นนะ <laughs> เอาไปกินแล้วก็เอาไปสู้กับมังกรนะ นี่เก็บสิเออเอาเราก็จะปลูกต้นไม้มันเนินนะ อะไรจะอัปเกรดต้นไม้ของเรา มันแข็งแกร่งขึ้นนะมันแข็งแกร่งขึ้น เอออยากได้เยอะๆกว่านี้ ไอ้เนี่ยพอรับความสูง ขึ้นหนึ่งร้อยอ่ะหนึ่งร้อยยี่สิบ มันดูยังไงเนี่ยไม่รู้แฮะ เอาละเราก็ปลูกไปเรื่อยๆก่อนแล้วกัน นี่ ผมต้องอ้อมให้ไหมเนี่ยอ้อมด้วยนะผมต้องอ้อมหนึ่งไหมเนี่ย อืม ต้องยิงหัวเหยียบนี่นะความจริงนะเนี่ย เออเนี่ย อือหือ เอาล่ะปลูกสิเอาล่ะปลูกปลูกปลูก ปลูกปลูกเออ เอา ต้องใช้ตังค์เลยเหรอเนี่ยโอ้ ทำไมไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ยผมคือต้องใช้ตังค์นะเนี่ย เติมน้ำ เติมน้ำนะ ไม่เติมเนี่ย เออ ไม่น้ำลดเองวะเนี่ยคือผมไม่ได้กดความจริงนะคือน้ำมันโนเองอ่ะ นี่นี่นี่ตอนนี้คือเราแบบมีต้นไม้แบบอันยิ่งใหญ่แล้วนะ เรามีอยู่สามต้นอยู่เลย แล้วเรามีอยู่ สามน้ำอยู่สามลิตรนู่นนะ เออสามลิตรตรงไหนไม่กี่ลิตรเองหรือประมาณสิบเท่าเดิมนะ เอาล่ะเราก็มาเก็บต้นไม้เหมือนเดิม อ่าเก็บสิมันเก็บยากเหรอวะเนี่ย โอ้ยเก็บโคตรยากคนนะคือมันอยู่กับเข้ามือเฉยเฮ้ยโอ้แอปเปิลโคตรเยอะอะเอาล่ะเราเก็บแอปเปิลแอปเปิลเออเก็บเก็บ คือเก็บไปเยอะเก็บไปเยอะ นี่แอปเปิลแอปเปิลต้องการเยอะ เอาล่ะแล้วนั้นเราก็มารวมครับฟิวชั่นครับโอ้ต้นไม้ใหญ่ขึ้น ถึงก็ทำถึงกับเป็นดินสันเลยนะต้นไม้ทีนึงโอ้โหบอกเลย นี่นี่เอออะไรเนี่ย ขอบคุณของขวัญอีกแปดนาทีเหรอคูณสองเหรอหรือคูณสองแล้วเนี่ย นี่นี่เออ อะไรผมจะ เออเราต้องสามร้อยแล้วกันโอเคสามร้อยนี่เพิ่มกำไรครับผมจะเอา ขายลูกลูกละห้าร้อยนะแอปเปิลลูกละห้าร้อย เออละหลังจากมันหลังหลังจากที่เราเรามันนู่นไปก่อนแล้วก็ปลูกต้นไม้ของนะ ปลูกมันเยอะกว่านี้เราจะได้ต้นไม้ที่แข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิม นี่ต้นไม้ลูกเจ็ดเจ็ดบาทมันเพิ่มขึ้นแล้วเนี่ย รู้สึกมันมันมันแพงขึ้นแล้วเนี่ย คุณผู้ชมไม่ตังค์มันพันแล้วทุกคนตังค์ไม่จริงแฮะ มันเยอะขึ้นอ่ะ มันรู้สึกมันแพงขึ้นอ่ะ มันแพงไง โอ้ยมันแพงขึ้น เย่ ปุ๋ยแรงขึ้นนะเนี่ย เออ นี่ปลูกตรงนี้นะผมก็เหลือไม่กี่อันแล้วที่จะ ให้ปลูกแล้วเนี่ยโอ้ผมตังสูงสุดสองพันแล้วนะโคตรเยอะ เฮ้ยอะไรครับเนี่ยโอ้นี่ออกได้เปล่า อ๋อออกได้เปล่าเนี่ยเออนี่คือปลดล็อกใช่ไหม ปลดล็อกได้ยังอ่ะ คือปลดยังปลดล็อกไม่ได้อยู่นะคือมันต้องทำอะไรสักอย่างนะ อะไรเนี่ยชีสเหรอเวพายนะคือผมต้องสร้างพายใช่ไหม อ๋อโอเคโอเคเอาละเราเก็บแอปเปิลกันก่อนนะแอปเปิลผมคือเยอะมากคือเยอะจริงๆอ่ะแล้วมันก็ไม่ออกแล้วนะแอปเปิลไม่เด้งที่อื่นเลยเนี่ย